ยังไม่ได้อัด ดูเลนอยู่เฉยใช้ได้ใช้ได้
พัดลมหมด
ทำไมอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับเรานะครับช่อง
ช่อง Endure นะครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำ
จะมาทำอะไรกันครับ
ข้าวผัดมาม่าคอนโดนะครับ
ข้าวผัดคอนโด
ข้าวผัดคอนเน่
อ๋อ
ข้าวผัดคอนแน่
อ้าวข้าวผัดคอนเน่
และอะไรโดโดมีไหม
อะไรนะ
อะไรโดโด
ไม่มีข้าวผัดคอย
คอนโด
อ๋อข้าวผัดคอนโด
โต
ที่คำว่าโด่งลุงอ๊อฟอาจจะใช้คำพูดผิด
อ๋อ
มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรมันสูง
มันตั้งขึ้นมา
มันตั้งขึ้นมาเขาเรียกว่าข้าวตัง ก็คือข้าวผัดคอนโดแหละครับเราจะทำก็คือเราจะเอามาม่ามาผัดกับข้าวสวยธรรมดาก็คือวัตถุดิบ ทุกคนต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าที่มันชื่อว่าข้าวผัดคอนโดก็คือ เหมาะกับคนที่ ไม่สะดวกในการเดินทางแล้วมีของพวกนี้เก็บอยู่แล้วเขาเลยชื่อว่าข้าวผัดเดคอน
คอนโด
โอเค
เดี๋ยวผมขอแทรกนิดนึงทำไมมันถึงเป็นคอนโดพี่รู้ไหม
รู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ
ถ้าอยากรู้ไปติดตามกันเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวให้เชฟพี่แม็กด้วยไปติดตามกันไป
ขั้นตอนแรกเรารีบต้มน้ำก่อนเลยครับเพื่อที่จะต้มมาม่า ประมาณนี้นะ
แต่ความเป็นจริงใช้มาม่าอะไรก็ได้นะผมว่าไม่จำเป็นต้องราคานี้หรอก
แต่ อันนี้เพื่อตามสูตรมาหน่อยแล้วกัน ผมก็ เปิดมาม่ามาครับ ก็กรอกน้ำลงมา
โอเค
แค่นั้นแหละ
ปิด
เฮ้ยแต่เห็นเขาบอกเว้ย บอกว่าถ้าคุณเอาหม้อร้อนๆอ่ะหน้าไปฝามันจะปิดเว้ย
ว่า อ๋อมันฝาเป็นพลาสติกนี่ระวังมือด้วย
ไม่ปิดไอ้เหี้ยเหมือนเดิมแค่นี้แหละ เราจะไม่ให้เส้นแบบ สุกมากนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ต้องไปผัดอยู่ดี เราจะแค่แบบ คลี่เส้นออกมาแล้วกันเนาะ แค่คลี่แค่นี้พอแล้วเราก็จะเขาเรียกอะไรดีสะเด็ดน้ำมันออกแล้วก็ตัดเส้น
เอากรรไกรตัดเลย
ใช่ครับ
จริงๆก็เทน้ำออกก็ตัดในถ้วยเลยน่าจะง่ายกว่า
ใช่ถูกครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตอนมันตัดเสร็จเลยว่ามันจะหล่อแค่ไหน
ใช่
ใช่ครับ
ก็สะเด็ดน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่คือสะเด็ดน้ำเป็นที่เรียบร้อย
ก็ตัดเลย แต่เมื่อกี้ผมทำมาม่าหกไปหน่อยนะมันอาจจะดูน้อยหน่อย
ไม่ต้องตกใจว่าทำไมของเราน้อยครับ
ครับไม่เชื่อค่ะตากล้องหันไปดูได้ครับ
จะเอาจริงเหรอครับ
จริง
ดื้อ
เยอะด้วยเหี้ยไม่น้อยหรอก
เยอะกลับมาครับเราก็ซอยๆอย่างนี้ไปเลยครับ
เสร็จละประมาณนี้พอ
โอเคไปดูตอนผัดเลยแล้วกัน
ครับ ใช่
ทำไมหรอ
ก่อนอื่นเปิดไฟครับ ใส่น้ำมัน นิดเดียวพอ แค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรยากแล้ว ง่ายๆเบๆ ไข่ไก่อยู่ไหนวะ
อยู่วี่
นี่ครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนเสร็จแล้วใส่ไข่ลงมา ผมใช้ไข่แค่1 ฟองนะ ยีครับยี ไฟต้องแรงนะครับมันถึงจะแบบสวย ไฟแรงด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะได้สวยอย่างนี้ เห็นไหม เขาบอกว่าข้าวผัดที่ดีต้องไข่กระเด็นข้าวกระดอนนะครับ ถ้าไข่คุณกระเด็นเมื่อไหร่แล้วแปลว่าความร้อนได้แล้วเนี่ยเห็นไหมไข่กระเด็นเห็นไหมมันโดดไปโดดมา นี่ครับ ผมจะเติมข้าวลงมา เอาแค่นี้พอครับเดี๋ยวเหลือ ที่เหลือก็ไม่ยากครับนี่เราไม่ต้องใช้เครื่องปรุงอะไรเลยนะ เราจะใช้ของของมันเลยนี่เครื่องปรุงฉีกเลยครับ
รสชาติน่าจะแบบจัดจ้านอยู่ครับวันนี้ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ
ไม่ต้องครับ
นี่ครับข้าวกระดอนแล้วใช่ป่ะครับ
พอข้าวมันกระดอนแล้วคุณจะเริ่มรู้แล้วว่า ข้าวผัดคุณพร้อมแล้ว ในขั้นตอนนี้ครับ บับเข้าให้ เส้น แม่ ไม่รู้ว่าจะหมูหรือจ่านะ เฮ้ยแต่มันก็หอม เนอะ
อยากกินแล้วเนี่ย
มันก็หอมนะ ฉุนว่ะ
ใช่ครับ โอ้โหสีดูน่ากินมากเลยครับเนี่ย ที่เขาให้เลือกยี่ห้อนี้เพราะมันอาจจะมีพวกแครอทหรือผักชีอะไรอย่างนี้อยู่แล้ววะ
เออว่ะเอ้ยผมลืมเลยผมมีต้นหอมด้วย สวย กลิ่นกระทะขึ้นแล้ว
หอมว่ะ
ผมปิดไฟ
หอมจริง
นี่เรียบร้อย ทำยังไงเป็นคอนโด ตักกลับเข้าไปครับ ตัก
เฮ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ของแท้ว่ะโอ้โหกล้องนี้จับตาไม่ทันเลยครับ
ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรผมว่าผมอัดได้
โดยการใช้
กำปั้นเนี่ยแหละ
เอากำปั้นเหรอช้อนดีกว่าไหมครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ผมว่ามือคุณน่าจะ มือน่าจะไม่รอดนะครับ
อัดให้แน่นนะครับที่สำคัญไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เป็นคอนโดนะอัดให้แน่น ไปครับเดี๋ยวไปดูตอนจัดจานกันครับ
โอเคครับไปครับ
อันนี้ผมก็จะ โปะอย่างนี้นะ แล้วก็3 2 1ฮึบ
ดูดิครับว่ามันจะเป็นแบบคอนโดหรือเปล่า ตรงตรงตรง
พร้อมพร้อมพร้อม
มาแล้วครับ ดูครับ
รอดไหมรอดไหมอุ้ย
โอ้โหรอดรอดโอ้โห
คอนโดครับ
โอ้โหจ้ามาก
สวย
จ้ามากครับข้าวผัดคอนโด
สวยครับ
ใครสนใจเช่าครั้งนี้ติดต่อได้เลยนะครับ
ไป ชิมกันครับ
ไปครับ ชิมมันครับ นี่ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับหน้าตาน่าทานมากอันนี้ก็คือข้าวผัดมาม่าคอนโด
คอนโด
โอ้โห
หน้า
บึ้มบึ้ม
โอ้โหระหว่างตอนผัดนี่คือกลิ่นหอมมาก เครื่องปรุงไม่ต้องใช้ใช้แค่ของมันเองเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนที่คอนโดเราจะถล่ม
มา
ชิมเลยแล้วกัน
ทำลายเลย
ผมเห็นแล้วหิวเลยอ่ะ
ได้ครับนี่โอ้โหดู ครับ
เดี๋ยวนิ่งๆครับนิ่งๆครับเพื่อให้กล้องโฟกัสนิดนึงครับ
อุ้ยร้อนเลยอ่ะ ควันออกเลยอ่ะ
ดีครับ
เอาละครับผมชิมเลยนะครับ
ได้ครับ
เบาหน่อยครับเดี๋ยวลิ้นป่อง
พอง
เป็นไง ขอลองเลยให้เร็วเลย นะครับ โอ้ยควัน
อุ้ย
อืม
มันอร่อยอย่างที่เขาว่ากันไหม
อร่อย
จริงๆใช่ไหม
เรื่องนี้จริง 100% โกหกไม่ได้ครับผิดศีล
ผิดศีล
ผมว่า อันนี้ผมให้คะแนนเลย
เออ
ให้9
ให้9เลยเหรอ
ผมชอบอร่อยเลยอ่ะ
เออไม่น่าเชื่อว่ะแล้วลุงแม็กอะครับ
เดี๋ยวให้ลุงอ๊อฟบอกก่อนว่าคือ
รสชาติเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างพูดทีละคนไปเลย
ผมว่ามันผสมผสานกับ มาม่าผมไม่คิดเลยว่าแบบมันใส่มาม่าแล้วมันจะลงตัวขนาดนี้ข้าวผัดอ่ะ
ไม่คิดว่าประเภทแป้งกับแป้งมันอยู่ด้วยกันได้
ใช่ คือแบบมันน่าจะเป็นผงที่มาม่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
อืม
ผงมันหอมอ่ะ
มันแบบกินข้าวกับเป็นเส้นอ่ะมันเคี้ยวหนึบๆเลย
อื ม อืม
ส่วนของตัวผมนะครับคือ ผมจะพูดยังไงมันมีความหอมมันมีกลิ่นกระทะขึ้นมาเหมือนข้าวผัด ร้านดังๆเลยอ่ะคือทั้งที่มันไม่มีเครื่องปรุงอะไรเลยมีแค่ข้าวผัดกับมาม่าแต่รสชาติสัมผัสมันอ่ะก็คือ ผมจะพูดยังไงก็มีความหนึบเหมือนที่ลุงออฟบอกมันน่าจะเกิดจากเส้นมาม่าแหละ
ใช่ เส้น
อ๋อมีหลายรสสัมผัส
ใช่ใช่
ใช่ก็คือเหมือนข้าวผัดปกติแต่พอเราไปกัดโดนตรงเส้นมาม่ามันมีความหนึบหนึบ
อ
ใช่
เขาจะพูดยังไงไม่ใช่หนึบแบบเหนียวอ่ะมันเด้ง
ืม
ขออีกคำ
โหไม่ไหวครับ
มันไหว อยู่วันนี้
ไม่ไหวครับ
แล้วรสชาติเนี่ย เราก็ถ่ายให้ดูแล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันคือรสอะไรนะพยายามหาอ่านดูแล้ว
มันเหมือนจะเป็นแบบพวกสไปซี่ออกเค็มๆเผ็ด
ใช่รสชาติอ่ะมันจะไม่ได้ออกหวานนะครับมันจะออกเป็นทางแบบกลมกล่อม
ๆอื
มีความเผ็ดนิดๆออกไปทางโทน
ม
เขาเรียกว่าเค็มไม่ออกหวาน
อ่าเค็มเผ็ด
เค็มเผ็ดกลมกล่อมแต่ไม่ได้เค็มแรงแค่โทนไปทางเค็ม
มันมีข้าวกับไข่คอยแบบแยกรสชาติอยู่ไง
ใช่
ใช่คือมันกลมกล่อมเป็นรสชาติกลางๆแต่หอมอร่อยผมว่าให้9
อืม
ถึง 10ได้เลย
เฮ้ย
ผมให้9เลยนะ
จริงๆได้ลองเลยไหม
อยากลองเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่าที่ผมดูอ่ะแล้วลองทำอ่ะ ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะอร่อยได้เท่านี้
อืม
ใช่
แค่คิดว่ามันโอเคมันอาจจะ
คิดว่าแบบมันจะเป็นแบบแค่ข้าวผัดธรรมดาแต่ผมว่ามันคนละอย่างกันเลยอ่ะเพราะมันกินกับมา
อ่า ใช่
อืม
ม่าคือแบบ
มันได้เฉย
มันคือแบบมัน
ใช่
มันเพิ่มความอร่อย
รวมกันเลยอ่ะใช่อร่อยกว่า
อืม
เอออร่อยอร่อยกว่าจริงๆอ่ะเพราะ
แปลว่าอร่อยกว่ากินแบบกดน้ำต้มธรรมดา
คิดว่าอร่อยกว่า
ใช่
อื มโอเคโอเค
วิธีทำไม่ยากแล้วกินแล้วอยู่ท้องกว่าอร่อยอร่อยจริงๆเพราะตอนแรกไม่ได้อร่อยขนาดเนี้ยไม่ได้หวังไว้กับมันสูงว่ามันจะอร่อยแต่อร่อยจริงๆอร่อยให้10ได้เลยอันเนี้ย
เออเออน่าสนใจน่าสนใจ ดันอร่อย โอเคโอเค
ทางบ้านสามารถทำเองได้เลย
ใช่แต่ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเอารสชาติอะไรนะของมา
อ่า
ใช่
ม่า
ใช่
ใช่ครับเอารสอะไรก็ได้ผมว่าแต่ว่าร
แต่ว่ารสนี้โอเค
สเนี้ยอร่อยแต่ก็จำชื่อรสไม่ได้แต่ก็ถ้าถ่ายไว้ให้ดูแล้วตอนทำอ่ะรสอะไร
ลองไปดูครับ
แต่ไม่ใช่พวกมอไซค์อะไรอย่างนี้แน่นอน
อ๋อโถเอ้ยพาม
แล้วก็ฟีโน่
ไม่ใช่
พาม
กินไปจะติดล้อเฮ้ย
พาม
นั่นมันสิ่งสว่างนะไอ้ชอบเนี่ย
พาม
ไป
เอา
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด
ไลค์ครับ
และอย่าลืมก
กด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
กด
ไปยังไง
ดแชร์ครับ
ไปยังไง
และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด
ซับ
subscribe ผมไว้นะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ
ไปแล้วครั บ
ไปแล้วครับ ข้าวผัดคอนโดแต่ส่วนสำคัญพิเศษเรา มีอะไรที่พิเศษกว่านั้นคือใส่ หมวย
เริ่มใหม่ไหม
เปลี่ยนเลย
อันนี้กินได้หมดเลย
ก็คืออันนี้อร่อยถือว่าอร่อยเลยนะ
อร่อย
อร่อยกูก็กินได้หมดเลย
มันยิ่งกินมันเหมือนกับยิ่งหิวอะ ความรู้สึกนะ ไม่ได้บอกเลยอย่าเซ็ง
อ๋อ
เฮ้ยอร่อยจริง
บอกแล้ว
อร่อยจริงไม่ได้โกหก
เฮ้ยอร่อยจริง เออมันตอนแรก
แล้วคิดว่าเป็นข้าวผัดธรรมดา
คือตอนแรกคิดว่า เส้นกับข้าวแม่งเป็นแป้งทั้งคู่มันเหมือนแบบ
ใช่
มันจะแบบมันจะเข้ากันได้ยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อารมณ์เหมือนประมาณว่ามึงทำเพื่อให้แบบ มึงแค่อิ่มเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ยแต่ว่าสรุปแล้วคือ มันโอเคเลยอะ
อร่อยรสนี้คือเด็ดเลยอ่ะ
อืมอร่อยจริง อืม ไม่อยากคิดว่า ถ้าเอาพวกเนื้อสัตว์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะมันจะอร่อยขนาดไหนวะใส่เบคอนใส่ไส้กรอกหรือใส่อะไรก็แล้วแต่
อืม
ใช่ครับ
ข้าวกุ้งอย่างเงี้ย
อืมเออใส่กุ้งก็น่าสนใจ
อืมใช่
กุ้งอ่ะผมว่ากุ้งน่าจะเข้า
เคี้ยวอยู่
งั้นผมไปแล้วดีกว่า
ไปไหนครับ
ไปแดกต่อ
เอาไปแดกต่อดิ
เราอะไรล่ะลู
ปาดคอหน่อยปาดคอปาดคอตาเหลือกด้วยตาเหลือก